สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ จีหน่อยแล้วนะ จีหน่อย ได้อะไรบ้างอ่ะเนี่ย อืม ได้สาม เก้าสาม สี่ห้า ห้าสี่ ได้สี่ อืม ได้หนึ่งหนึ่งนะ สี่หกเก้าแปด ห้าเก้า เอาไปไหนเหรอ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มก็จะได้ใบไปแล้วนะทุกคน ไปตามใบเดิมยอง เด่นหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดวันนี้ไป ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้า ห้าห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดสองหนึ่งสองห้าสองแปดค่ะ ไปเท่านี้พอ ไปเท่านี้เนี่ยไม่มีอะไรมากมายทุกคน ถ้าใครจะวินสามตัวมี นี่ ไปสองห้าสองแปด ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าเท่านี้ เนาะ เท่านี้แล้วเนาะ <laughs> ประมาณนี้แล้วเนาะ อืม ต้องไปอะไรมากมายทุกคนมาคือมาอันนี้คือวินหกตัววินห้าตัวแต่ถ้าใครจะวินสามตัวคือสองศูนย์ห้านี่นะคะทุกคน เออ ประมาณนี้เลยค่ะ หน่อยก็ยากนะทุกคนช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรหนูก็ไม่ค่อยสบายคิดไม่ออกเอานี่แหละนะขอให้โชคดีนะ ว้ายผิดถูกอย่าว่ากันนะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ